ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Good-G Studio
Leng Custom one six Scale สวัสดีชาว One Sixth Scale ทุกท่าน ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมเล็ง และในวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสที่จะมาแนะนำแนวทางวิธีการในการปั้นให้กับทุกท่านได้ชมกัน ซึ่งสิ่งที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้จะเป็นวิธีการทำงานในแบบของตัวผมเอง อาจจะพอเป็นประโยชน์กับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปชมกัน เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็ต้องทำการนวดดินก่อนนะ เนื่องจากว่าดินที่ผมได้นวดเอาไว้เนี่ย มันทิ้งไว้นานแล้ว เริ่มจะมีความแข็ง ผมก็ต้องนำมันมานวดใหม่ พอนวดเสร็จ เราก็นำมันมาปั้นในลักษณะของทรงรี หลังจากนี้เราก็นำไม้เนี่ยมาเสียบเข้าไป เสียบให้เหมือนกับที่เราเสียบลูกชิ้นเลย ก็จะออกมาแบบนี้นะ ต่อมาเราก็นำไม้ปั้นมาทำการเก็บความเนียนของมันอีกหน่อยหลังจากที่เราปั้นได้เนียนออกมาลักษณะนี้แล้ว ต่อมาเราก็จะมาทำการแบ่งครึ่งกลางของใบหน้า ซึ่งเราจะทำการวัดสเกลและกำหนดจุดต่างๆ ในขั้นตอนนี้ เราก็ต้องนำไม้บรรทัดมาแล้วก็มาแบ่งครึ่งกลางแบบนี้ ขีดเป็นเส้นแบบนี้เลยจากนั้นเราก็นำลวดเหมือนผมก็ได้ หรือจะใช้เครื่องวัดแบบไหนก็ได้ ตามที่ทุกคนสะดวกเลย ส่วนผมไม่ได้ยึดติดกับอุปกรณ์ เพราะผมอยากแนะนำว่าเราจะฝึกปั้นหรือทำอะไรก็ตาม เราอย่าไปยึดติดกับอุปกรณ์ อันไหนมันพอปั้นได้หรือทำได้เราก็ใช้ไปเลย จุดแรกเลยเรามาเริ่มกันที่บริเวณคางไปถึงปากต่อมาก็จากบริเวณปากไปใต้จมูก แบบนี้เลย ขั้นต่อมาก็วัดจากใต้จมูกไปที่บริเวณสันจมูก ที่ตรงกลางระหว่างตาทั้งสองข้างนะ จากนี้เราก็วัดจากบริเวณใต้จมูก ขึ้นไปหาตรงกลางระหว่างคิ้วทั้งสองข้าง ต่อมาเราก็วัดตรงกลางคิ้วทั้งสองข้างขึ้นไปบริเวณ บนหน้าผาก หลังจากนั้นเราก็นำไม้บรรทัดมา ขีดให้เป็นเส้นตรงในแนวขวาง ตามที่ผมทำนี่เลย ก็จะเป็นขีดตรงปาก คาง จมูก ตา อะไรแบบนี้นะ เสร็จแล้วต่อมาเราก็นำไม้วัดเนี่ยมามาร์กจุดในแนวกว้าง ของปาก จมูก จุดที่เป็นหัวตา หางตา หัวคิ้ว หางคิ้ว แล้วก็ความกว้างของหน้าผาก ขมับ อะไรพวกนี้นะ ให้ดูตามที่ผมทำให้ดูนี่เลย คิดว่าทุกคนจะไม่งงกันนะ นี่ก็เป็นมุมหัวตาทั้งสองข้าง ต่อมาก็จะเป็นหางตา นี่ก็หางคิ้ว ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความกว้างของหน้าผากทั้งสองข้าง ตรงนี้ก็จะเป็น ขอบแก้มทั้งสองข้างนะ แล้วก็จุดนี้ก็จะเป็น โหนกแก้มทั้งสองข้าง จุดนี้ก็จะเป็น ขมับทั้งสองข้างที่บริเวณที่เป็นจรลงมา ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นความกว้างของหน้าผากทั้งสองข้าง เสร็จแล้วนำคัตเตอร์มาขีดเป็นเส้น ของกรอบใบหน้าแบบนี้นะ ก่อนที่เราจะทำการเฉือนออก จากนี้เราก็จะนำคัตเตอร์มาตัดเฉือนบริเวณที่เราไม่ต้องการออก เพื่อที่ว่าเราจะได้โครงสร้างของใบหน้าที่ตรงตามแบบปั้นมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยทีนี้ตรงไหนที่ไม่เนียนมีร่องมีหลุม เราก็จะทำการปั้นให้เนียน เนี่ย แบบที่ผมทำนี่เลย เนี่ยก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลยเสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการวัดในด้านข้างของใบหน้า ซึ่งเราก็จะวัดจากด้านหน้ามาหาบริเวณตำแหน่งของหูของกราม หลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดเนี่ยมาขีดเป็นเส้น ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็ทำให้เหมือนกันทั้งสองข้างเลย เสร็จเรียบร้อยเราก็ทำเส้นจากบริเวณปากมาที่บริเวณกราม นี่แล้วก็บริเวณของตามาที่บริเวณหูส่วนบน นี่จากนั้นเราก็ทำเส้นจากคางมาหากรามทั้งสองข้าง แล้วนำคัตเตอร์มาเฉือนออกแบบนี้เรียบร้อยเราก็จะมาทำจุดตรงบริเวณร่องแก้มบริเวณขอบปากทั้งสองข้างนะ แล้วก็โหนกแก้มทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเราก็นำคัตเตอร์มาเฉือนออก นี่เฉือนออกบริเวณขอบปากขึ้นไปถึงบริเวณจุดกลางโหนกแก้ม ตามที่ผมทำนี่เลยและบริเวณคางไปยังขอบปาก ทั้งสองข้างทำเหมือนกันทีนี้เราก็จะมาปั้นเสริมให้เนียน และปั้นกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างของใบหน้า เรียบร้อยเรามาเฉือนบริเวณร่องขมับออก ตรงบริเวณขอบตาขึ้นมาหาหน้าผาก เนี่ยแบบนี้เลย อ่า เรามาปั้นกล้ามเนื้อด้านข้างแก้มกันต่อเลย จากโหนกแก้มมายังกราม ก็จะเป็นกล้ามเนื้อส่วนนี้นะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เนี่ย อ้าว ต่อมาเราก็จะมาปั้นจมูก โดยที่เราจะทำการปั้นตามจุดที่เราได้ทำการมาร์กเอาไว้แต่ที่แรกแล้วแบบนี้เรียบร้อยเราก็มาวัดสเกลบริเวณสันจมูก ก่อนที่เราจะนำคัตเตอร์มาเฉือนออก มาบริเวณปีกจมูกแบบนี้เลย พอได้แบบนี้แล้วต่อมาเราก็มาปั้นให้เนียนเรามาเช็คสเกลให้เป๊ะ แล้วก็ทำการปั้นกันต่อเลยเสร็จขั้นตอนปั้นจมูกเราก็จะมาทำการปั้นหน้าผากกันต่อ แล้วเราก็ปั้นเสริมแบบนี้ ก่อนที่เราจะทำการวัดสเกลอีกครั้ง แล้วก็ปั้นต่อให้เนียน หลังจากปั้นบริเวณหน้าผากเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำการปั้น บริเวณหน้าผากส่วนบน ที่เป็นรอยต่อระหว่าง ข้างบนหัวและหน้าผาก ให้เนียนแบบนี้เลย เราก็จะทำการวัดสเกล บริเวณปลายจมูก และสันจมูกแบบนี้ ก่อนที่เราจะนำคัตเตอร์มาเฉือนออก โดยการเฉือนออกนั้นเราก็จะต้อง เฉือนให้ บริเวณสันจมูกเอียงไปตาม ปีกจมูกนะ แบบนี้เลย นี่ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาทำการปั้นปากกันต่อ โดยทำการวัดสเกลจากด้านข้าง บริเวณเส้นตรงหู ดูว่าปากยื่นออกมามากน้อยแค่ไหน ตัดเฉือนออกไป แล้วก็ปั้นให้เนียน เรามาทำปากล่างกันต่อเลย ปั้นเสร็จแล้วมาต่อกันที่คาง อ่ะเหมือนเดิม หลักการเดียวกัน เราทำการวัดสเกลแบบนี้ แล้วก็ตรงไหนขาดเราก็เติม ตรงไหนเกินเราก็ตัด เก็บรายละเอียดภาพรวมกันอีกหน่อย ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการปั้นตำแหน่งของตา โดยที่เราปั้นดินให้เป็นกลมๆแบบนี้ แล้วก็แปะลงไปเลย อีกข้างหนึ่ง ทีนี้ก็นำไม้ปั้นที่ทำจากไม้เสียบลูกชิ้นของผมเนี่ย เอามาปั้นให้ เป็น slope จากบริเวณหน้าผากลงมาใบหน้าแบบนี้นะ ดูที่ผมทำนี่เลย อ่ะเราก็เช็คดูอีกที นี่แล้วก็ปั้นให้เนียนเรียบร้อยแบบนี้ หลังจากที่เราทำตาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำคอและบริเวณหลังหัว โดยการวัดสเกลจากเส้นที่เรามาร์กตำแหน่งของหูเอาไว้ ออกมาแบบนี้ ตามด้วยบริเวณหลังหัว แล้วก็นำคัตเตอร์มาตัดเฉือนออกพอได้แบบนี้แล้วต่อมาเราก็มาปั้นให้เนียนเรียบร้อยแล้วเราก็มาปั้นลูกกระเดือกกันต่อเลย อ่ะเป็นอันเสร็จสิ้นในขั้นตอนขึ้นโครงร่าง โดยใช้หลักการกำหนดจุดต่างๆ ในแบบของผมเองนะ ซึ่งผมก็ต้องขอออกตัวก่อนเลยว่า ผมไม่ได้มีประสบการณ์ในการเรียนปั้นมาโดยตรง ซึ่งหลักการวิธีที่ผมทำนี้ทำมาจากประสบการณ์ของตนเอง อาจจะมีถูกผิดอะไรบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วย เนี่ยเราก็จะได้หัวในลักษณะของโพลีกอนแบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะง่ายต่อการทำการปั้นต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ร่ายกันมายาวแล้ว ในส่วนของการปั้นหูทำ detail skin และผม เราจะไปกันต่อที่ part สอง สำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดี
ขอบคุณสำหรับการรับชม สำหรับท่านที่ชื่นชอบในผลงานของทางช่องก็อย่าลืมกด Subscribe จะมีผลงานอะไรใหม่ๆ ติดตามรับชมกันต่อไป ขอให้ทุกท่านโชคดี